ไหนเอาออกได้ไหมอ่ะ นี่ต้องเซียนเซียนเอาเซียน นี่แข็งแรงแข็งแรง มา ขออ่ะมาให้แม่สิ หยิบมาให้แม่มาแม่ขอ มาแม่ขอเหรียญขอตั้งหน่อยมา พิกซี่มาแม่ขอแหวนเอาแหวนลูกแหวนแหวนลูกแหวน ไหนแหวนอะแหวน มา มาเออนั่นแหละมาให้แม่เอาแหวนทองให้แม่แล้วแล้วแล้ว เอามาแม่ขอแหวนแม่จะใส่แหวนละมาแม่ขอแหวนมา ขอลูก ขอนะคะ ขออ่ะขอ เก่งจังเลยอ่ะลูกอ่ะ โอ๊ย เก่งเก่งอ่ะเก่ง เก่ง ขอมา ขอ มาขอ ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งเอามา มาขอ จ้าโอเคเก่งลูกเก่งเก่ง ได้แล้วเก่งลูกเก่งมาเอานู่นมาเอาพระ มาวันนี้ใส่พระขอพระหน่อย ขอพระขอพระจ้าขอพระ ขอพระหน่อยมา ขอ หนูอย่ากวนสิ มาขอพระขอ โอเคโอเคมาเอามาอาจ้าเอามา ขอบคุณค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย